ครับสวัสดีครับวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับAueGoFoward นะครับ วันนี้นะครับยินดีภูมิใจเสนอมากๆนะครับ จะมาส่งมอบรถแท๊กซี่ครับผม เจ้าคันนี้คือ Toyota Corolla Altis 1.6G นะครับเป็นเครื่องยนต์ 1,600 cc และเป็นรุ่นท็อปของเครื่อง 1.6 ด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมยินดีและดีใจมากๆจะได้มาทำคลิปส่งมอบแท๊กซี่ป้ายแดงนะครับซึ่งผมไม่เคยทำมาก่อนนะคือส่งไปหลายคันแล้วไม่มีเวลาเข้ามาวันนี้ได้มีเวลาและมีโอกาสได้มาอยู่ที่โชว์รูมรถ PNP Auto Car นะครับแห่งนี้นี่เองนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับของตัวลูกค้าผมเองว่า ทำไมถึงได้คันนี้กลับไปนะครับอ่ะเกิดเลยครับลูกค้าเนี่ยก็ได้โทรมาสอบถามเข้ามาคุยกันก่อนนะครับก่อนที่จะเข้ามาทำสัญญาก็คือว่าลูกค้ามีรถคันเก่าอยู่เป็นแท็กซี่รุ่นเก่าแล้วล่ะประมาณปี 2013-2014 ลูกค้าก็ใช้คันนั้นมานานและหมดงวดมานานแล้วแต่ลูกค้ารู้สึกว่ารถคันเก่าเริ่มแบบมันก็เนาะปีมันเยอะขึ้นมันก็มี maintenance เยอะมากขึ้นแล้วก็ เรื่องของตัวรถมันก็อาจจะแบบไม่ตอบโจทย์เขาก็อยากได้รถที่มันใหม่ๆเพื่อให้ผู้โดยสารเนี่ยรู้สึกว่าได้นั่งรถแล้วเฮ้ยเป็นรถที่แบบใหม่นะแล้วก็ดูสะอาด ดูแบบทันสมัยเนาะเพราะว่าณวันนี้เนี่ยลูกค้าคนที่จะขึ้นเขาก็เลือกรถเหมือนกันนะ อ่ะอย่างนี้ลูกค้าเนี่ยครับก็นำรถคันเก่าเนาะเขามาเข้ามา turn นะครับมาตีราคาทีนี้ทางเจ้าของเรานะครับก็มาดูรถดูให้ก็จัดการว่า turn ได้ครับพี่แล้วก็นำรถนะครับมาแลกเปลี่ยนนะครับมาเป็นคันนี้เลยเป็นป้ายแดงจ๋าๆอย่างนี้เลยนะครับก็รอจดทะเบียนประมาณ14วันนะครับก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาดูรอบคันทั้งคันเลยดีกว่าว่าลูกค้าที่แต่งไปเนี่ยได้อะไรไปบ้างนะครับแล้วตัวรถเนี่ยมีรับประกันอะไรยังไงเดี๋ยวAueGoFoward พาชมแต่ต้นจนจบโอเคแล้วเดี๋ยวไปดูโปรด้านท้ายนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจครับไปกัน โอเคครับจุดเด่นของรถคันนี้เลยนะครับ 1.6G ที่ผมชอบมากๆคือเรื่อง Push Start Smart Entry นะครับกุญแจคุณจะได้แบบนี้ นะ Altis นะครับแล้วก็มีปุ่มบอกอยู่แล้วว่าล็อก Unlock เปิดฝาท้ายนะครับกดค้างแล้วก็มีตัว alarm ได้ด้วยเวลาคุณเรียกหารถหรือมีใครมายุ่งกับตัวรถคุณแล้วเราต้องการให้เขาออกไปไกลจากรถเราเรากดเลยเสียงดังตกใจแน่นอน ตัวนี้นะครับกุญแจนี่มันดียังไงมาดูตรงนี้เลยนะครับเห็นขีด2ขีดนี้ไหมตัวนี้นะฮะผมแค่สะกิดนะขอให้มีกุญแจอยู่ในตำแหน่งมันนะครับ80เซนติเมตรกดล็อกกดล็อกเนี่ยอันนี้คือล็อกนะ1ทีถ้า unlock แค่เอามือแหย่เอง เห็นไหมโคตรดีเลยนะครับ ตัวนี้ต้องมีกุญแจเท่านั้นนะ มันถึงจะทำแบบที่ผมทำได้ ไม่ว่าจะล็อกหรือจะ unlock เนาะ อันนี้ Smart Entry ไม่พอนะครับ ยังมี Push Start อีกนะครับ ก็คือคุณเข้าไปแค่เหยียบเบรกแล้วกด Start จบ แล้วก็ดับเครื่องใช้งานง่ายๆ มีกุญแจนี้ไม่ต้องมาไขบิดให้ยุ่งยากให้พกติดตัวไว้หรือในกระเป๋าเราเท่านั้นเองนะครับ มันสร้างความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้งานมากๆ เป็นสิ่งที่ดีที่ให้มาในกุญแจ Altis 1.6 คันนี้ มาครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในรถรอบคันนะครับว่าคันนี้เนี่ยเห็นสีสวยๆแบบนี้นะครับ มันมีอะไรซ่อนอยู่บ้างเนาะนะครับสำหรับคนที่กำลังแบบเฮ้ยเรามีรถคันเก่านะ แต่เราอยากได้รถที่มันแบบใหม่ๆ ป้ายแดง เราอยากรู้ว่าเฮ้ยออปชั่นมันเป็นยังไงมันขับแล้วลูกค้าจะขึ้นไหมเดี๋ยวเรามาดูกันอ่ะเริ่มจากสีดีกว่า สีนี่คือเป็นสีเขียวเหลืองนะครับ สามารถที่จะทำเป็นสีแบบคันข้างๆนี้ก็ได้นะ อะไรนะ ส้มเหลืองเหรอนะครับ ชมพูอะไรหรือคือคุณเป็นสากลเป็นอะไรยังไงสีอะไรบอกมาได้ แต่คันนี้ลูกค้าต้องการเป็นสีเขียวเหลืองเราก็ทำเป็นสีเขียวเหลืองให้ เป็นสี 2K นะ สีแบบว่า คือมาตรฐานเลยดีกว่า แล้วก็รับประกันน่ะสีถึง 9 ปีเลยนะ ผมบอกเลยสุดมากๆ 9 ปีจริง ๆ นะครับ ฟังไม่ผิดหรอก อ่ะตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมมาบอกออปชันคร่าวๆด้วยนะครับ เรื่องของสีไปแล้วเนาะแล้วเรามาดูด้านหน้าก่อนดีกว่าว่าลูกค้าจะได้อะไรจากรถเจ้า 1.6G คันนี้นะครับ นี่ครับ ไฟหน้าเขาจะเป็นฮาโลเจนนะครับโปรเจคเตอร์มาด้วยไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นไฟ daytime ขับกลางวันนะครับ ส่วนตัวนี้ไฟตัดหมอกปกติไม่ได้มีให้นะครับ แต่เราจัดการให้ด้วยนะ จะแถมกล้องนะครับที่บันทึกนะครับด้านหน้านะครับ แล้วก็มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับ นี่คือโปรโมชั่นพิเศษในเดือนนี้ที่จัดการให้ลูกค้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าตัวนี้นะครับเรามีให้ครบทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเห็นไหมโป๊ะไฟแท็กซี่ ไฟว่าง มิเตอร์ แล้วก็มีอะไรอีก มีตัว พื้นนะครับที่ปูเป็น PVC มาให้ คือออกไปในพร้อมขับเลยนะครับ ไปรอจดทะเบียน 14 วันอย่างเดียวนะครับ ก็ระหว่างนั้นก็รับลูกค้าไปนะครับ ตัวนี้นะครับงานก็เป็นโครงสร้าง TNGA นะการขับขี่เยี่ยมมากๆผมบอกเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นการผสมผสานระหว่าง Toyota กับ BMW นะครับอ่ะตัวนี้ได้ช่วงล่างที่ดี นี่ล้อแม็กขนาด 16 นะสำหรับคนที่ยังไม่รู้สเปค ล้อแม็กขนาด 16 นี่คือเดิมๆไม่ได้ทำอะไรนะครับ แล้วก็ตัวงานที่เก็บสีเนี่ยผมบอกเลยนะว่าสีสวยมากๆนะครับ งานสีเนียนมากๆ และมีทิ้วกันศาสตร์ที่แถมให้ มีเนี่ยตัวครอบเบ้ามือจับอัลติสแถมให้อีกนะครับ ก็แถมอะไรได้แล้วก็แถมเนาะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะครับแจ่มไหมแจ่มไหม อ่ะตามมาดูกับตรงนี้นิดหนึ่งครับ ตรงนี้เดี๋ยวเผื่อลูกค้า งงนะครับ เรื่องสีเนี่ยตัวนี้สีภายในเราไม่ได้พ่นให้เนาะเรายังคงสีเดิมไว้ให้ จะได้รู้ว่าสีเดิมรถเราเป็นสีอะไรนะครับ ซึ่งเป็นสีที่ดีมากอยู่แล้วนะครับ สีของโรงงานนั่นเอง เดี๋ยวเราขยับมาดูของตัวนี่เลยภายในเลยก็ได้ไหนๆก็มาแล้วมาเอาให้ลูกค้าให้สุดหน่อยให้ลูกค้าแบบเห็นแล้วว้าวไหมอะไรอย่างนี้นะฮะนี่ตรงนี้ก็จะมีตัวของแก๊สนะครับ เป็นตัวปุ่มเลือกนะครับ แก๊สเปลี่ยนระบบแล้วก็มีบอกเกจวัดนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นโป๊ะไฟเวลาเปิดนะครับ ว่าเปิดไฟแท็กซี่ข้างบนนะครับ เวลาที่เราต้องเปิดใช้งาน ส่วนตัวข้างในหน้าจอเป็นแบบนี้เลยแบบสปอร์ตอย่างนี้เลยนะครับ นี่เป็น หน้าจอมีดิจิตอลด้วยแล้วก็มีหน้าจอที่เป็นอนาล็อกด้วยส่วนตัวนี้ครับมิเตอร์ครับนำมาดูด้วยกันเรามีมิเตอร์ด้วยเหมือนกันนะครับมิเตอร์ก็สามารถกดเปิดกดใช้งานนะครับได้จากตัวนี้เลยนะครับเนี่ยเปิดปิด on off นะครับสามารถเริ่มใช้งานแล้วก็ปิดหยุดใช้งานนะครับตัวนี้มีมาให้ นี่ตัวนี้กล้องที่ผมบอกเห็นไหมเป็นกล้องนะครับบันทึกด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังก็เป็นกล้องมองหลังในตัวด้วย แอร์เป็นแบบ automatic นะแอร์ตัวนี้หรูหราแล้วหมาเห่าเลยห้องนี่เลยนี่เป็นแอร์ automatic นะครับเดี๋ยวลองเปิดไฟให้ดูนิดนึงนะครับใช้งานนี่ นะครับเป็น automatic นะครับฝั่ง คนขับนะครับจะสามารถปรับทั้งหมดได้เลยนะครับเนี่ยแอร์ดิจิตอลสวยงาม ลงมาดูเกียร์นี่สวยนะครับเกียร์นี่ดูเหมือนพวกรถยุโรปเลยนะครับหุ้มหนังมาอย่างดีเลยนะครับสปอร์ตมากแล้วก็แผงเกียร์โคตรไฮโซเลยนะครับ เบรกมือนะครับเป็นเบรกมือที่ใช้งานง่ายๆหุ้มเหมือนหนังนะตัวนี้หุ้มหนังแหละเนี่ยนุ่มๆดีมากๆเลยดึงขึ้นมาใช้งานง่ายมากนะครับเบาะหุ้มหนังทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยเบาะหุ้มหนังอย่างดีมาจากโรงงานนะพวกนี้นะครับแล้วก็ช่วงข้างหน้าบุนุ่มหมดเลยนะครับบุนุ่มหมดเลยเป็นรถที่ high class นะครับถ้าไม่ high class จริงเขาจะไม่บุนุ่มมานะครับ นี่แผงประตูก็บุนุ่มมาหมดเลยนะนี่บุนุ่มมาหมดเลยบุนุ่มมาหมดเลย นะครับแผงใช้งานพวกกระจกอยู่ฝั่งนี้นะเนี่ยรถเนี่ยคือมัน texture ดีนะครับแล้วก็เนื้องานเขาดีมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องโดยสารหลังกัน นี่ ห้องโดยสารหลังสำหรับผู้โดยสารที่จะต้องขึ้นนะฮะนี่ก็จะมีแบบนี้เลยมีแอร์หลังด้วยอันนี้คือทีเด็ดเลยนะครับนี่แอร์หลังอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ปู PVC แบบนี้ให้ทั้งคันเลยนะครับเนี่ยปูให้ทั้งคันเลยซึ่งเราจะทำให้ผู้ขับขี่ไม่ต้องทำความสะอาดยากนะครับหรือเราล้างเองเราจะดูดฝุ่นเองมันจะง่ายกับเรามากเบาะหนังอย่างดีเลยนะครับนี่เจาะรูฉลุความร้อนไล่ความร้อนให้ นะครับภายในจะเป็นประมาณนี้หลังคาจะเป็นสีเบจนะครับจะดูกว้างขวางสว่างมากๆเลยตัวเบาะใหญ่มากนะผมบอกเลยคนนั่งด้านหน้านี่โคตรสบายนะครับแอร์หลังก็มีให้โอ้ครบจริงๆเดี๋ยวเราไปดูคันนี้ติดตั้งแก๊สนะครับแบบ58ลิตรเดี๋ยวผมเปิดท้ายให้ดูเลยดีกว่า สวยไหมนะครับสี สดมากๆเลยนะครับ นี่ครับตัวนี้แก๊สอยู่ในนี้เห็นไหมยังใส่ของได้เยอะอยู่เลยนะครับตัวนี้ ถังแก๊สนี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ เป็นถังแก๊สนะครับที่ได้รับมาตรฐานนะครับผ่านมอก.แน่นอนอยู่แล้วแล้วก็บรรจุได้58ลิตรเลยทีเดียวนะครับตัวนี้ก็ทำให้วิ่งใช้งานได้นะครับแล้วก็รับประกันนะครับ3ปี 100,000 กิโลอยู่แล้วนะครับมีปัญหาอะไรมาจูนอะไรตรงนี้ เรายินดีจัดการวิ่งเข้ามาหาเราได้ตลอดนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับเปิดมามีล้อยางอะไรมีแม่แรงอะไรทุกอย่างเหมือนเดิมครบเหมือนเดิมนะเราจะไม่ได้ติดแบบโดนัทเอายางออกเนาะตัวนี้ก็ยังยางก็คงยังใช้งานเวลาที่เกิดเหตุฉุกเฉินนะครับยางมีปัญหาแตกระเบิดยังเอามาใช้งานได้นะครับ เป็นไงเดี๋ยวผมปิดท้ายให้ดูความสวยด้านหลังอันนี้เป็นกล้องหลังนะครับ นี่สวยงามไหม ไฟเฟยนี่ดูไฮโซมากๆเลยนะครับเหมือนพวกรถสปอร์ตเลย นะครับไม่ต้องไปแต่งอะไรมากรถมันเดิมๆมาดีอยู่แล้วช่วงล่างมาดีอยู่แล้วขับโคตรดีผมบอกเลยช่วงล่างรถโครงสร้างรถที่เป็น TNGA นะครับจุดสูงถ่วงก็ต่ำการขับขี่โคตรดีเกียร์อัตโนมัติทำงานไวมากฉับไวแล้วเรื่องการขับขี่ดีมากๆเมื่อกี้มุมกล้องมืดครับตากล้องบอกให้ผมเปลี่ยนมุมก่อนมันมืดมองหน้าผมเห็นก็เรามาดูตรงนี้กันเมื่อกี้คือเรื่องของโครงสร้างรถ TNGA เนาะที่เป็นของระดับโลกที่ผมจะบอกว่ารถคันนี้ช่วงล่างการขับขี่มันไม่ธรรมดานะครับมันโดยรวมคือดีทุกอย่างผมจะแจ้งก่อนว่ามีดิสเบรกหลังมาให้นะครับในรุ่น 1.6G ก็ทำให้ตัวรถเนี่ยหยุดรถได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นแน่นอนแม้ในยามที่ฝนตกนะครับและเราต้องขับเร็วคันนี้จะเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ได้ดีมากๆนะครับระบบเบรก ABS EBD BA ทุกอย่างมีอะไรช่วยหมดเลย VSC TRC ควบคุมการทรงตัวนะครับแล้วก็เรื่องของป้องกันล้อหมุนฟรีระหว่างออกตัวก็ตามนะครับคุณขับทางลื่นทางอะไรที่มันแบบ รถเนี่ยเสียการทรงตัวเขาจะทำการมี ECU จัดการเรื่องล้อเรื่องเครื่องยนต์ให้เองนะครับคุณแค่ควบคุมพวงมาลัยอย่างเดียวมีให้นะ รถเป็นล้านเมื่อก่อนต้องมีแต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะครับ800,000 กว่าก็มีให้แล้วก็โครงสร้างการขับขี่โคตรดีนะครับก็จบกับใน Altis 1.6 คันนี้ไปใช้กับชีวิตคุณนะครับเรื่องของใช้ชีวิตส่วนตัวกับใช้ชีวิตกับผู้โดยสารจะได้เพิ่มความปลอดภัยได้ทั้งตัวคนขับและผู้โดยสารแอร์แบ็กถุงลมนะครับมีให้อยู่ตั้ง7ลูกนะผมต้องบอกนะอันนี้มันเป็นความปลอดภัยที่หลังการชนที่สำคัญมากๆเวลาชนเสร็จแล้วถ้าไม่มีเข็มไอ้พวกตัวถุงลมนิรภัยมาช่วยเนี่ยอันตรายมากๆอันนี้มีให้7ตำแหน่งเลยคือซึ่งสามารถปกป้องผู้โดยสารคุณในรถได้ด้วยอันนี้คือผู้ในยามที่มันเกิดเหตุโอเคเดี๋ยวเราไปดูในช่วงของโปรโมชั่นตอนท้ายกันนะครับว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับว่าช่วงนี้ดาว15ผ่อนดาว20เนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่และผ่อนประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราตามไปดูกัน มาแล้วสรุปกันช่วงท้าย ตอนนี้นะครับโปรโมชั่นที่ผมบอกเนี่ยคือ ลูกค้านะวันนี้เนี่ยนะฮะก็สามารถมาเริ่มต้นนะครับดาวที่ 15% ได้นะครับเมื่อก่อนนะต้องดาว 20% จะไม่ค้ำประกันตอนนี้ดาว 15% ไม่ต้องค้ำประกันแล้วจ้าเหมือนคันนี้ครับลูกค้าผมนะครับประวัติเครดิตปกตินะครับไม่มีติดบูโรดาว 15% ไม่ต้องใช้คนค้ำเลยนะครับก็ทำให้ลูกค้าเห็นไหมออกรถง่ายไม่ต้องไปหาเรื่องของคนค้ำอะไรให้วุ่นวายยุ่งยากนะครับก็ดาว 15 เนี่ยมันจะตกอยู่ประมาณ 152,000 กว่าบาทนะครับผ่อน 5 ปี 60 เดือนนะครับตกงวดละ 20,030 บาทเท่านั้นตกวันละประมาณ646 บาทเองเห็นไหมครับคุณหาเงินต่อวันได้เท่าไหร่คุณลองคำนวณดูเอาแล้วกันซึ่งณวันนี้นะครับคุณจะดาวสูงกว่านี้ก็ได้ 20 25 ก็แล้วแต่นะครับดาว 20 มันก็จะอยู่ประมาณ 18,000 กว่านะครับผ่อน 5 ปีแต่ผมจะเน้นดาว 15 ก่อนเพราะว่าบางทีคนก็ไม่อยากใช้เงินออกรถเยอะๆเนาะก็อยากจะแบบ ตั้งตัวใหม่เนาะแล้วก็หาเงินไปเรื่อยๆพร้อมกับการดาวน์รถนะครับก็ผมก็มองว่า 15% เป็น best choice ที่ดีนะวันนี้คือเพิ่มของการไม่ต้องค้ำประกันมาแล้วแต่คุณต้องประวัติเครดิตดีมาแลกด้วยแค่นั้นเองนะครับก็คือไม่ติดบูโรไม่อะไรมานะ อ่ะก็ยังไงมีอะไรนะครับ สามารถโทรมาสอบถามผมได้AueGoFoward ก็ยินดีจะดูแลนะครับ ในเรื่องของรถแท็กซี่ด้วยนะเดี๋ยวผมต้องเตรียมไปส่งมอบลูกค้า เพราะเดี๋ยวลูกค้าเนี่ยจะเตรียมมารับรถแล้วเดี๋ยวไปเตรียมตัวนะครับ เรียกลูกค้ามารับรถสักทีลูกค้าอยากได้รถไปใช้งานในวันเกิดเขาพอดีวันนี้นะครับ ผมก็เลยรีบมาทำคลิปถ่ายให้ดูก่อนที่รถจะส่งมอบไปเดี๋ยวจะไม่มีรถสวยๆถ่ายทำให้ดูนะครับ วันนี้ก็AueGoFoward ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ฝากคลิปดีๆนี้ไว้ด้วยเผื่อใครอยากได้แท็กซี่นะครับอย่าลืมคิดถึงนะครับAueGoFoward นะครับและก็ PNP Auto Car นะครับเดี๋ยวอูจะจัดการนะครับประสานงานให้ทุกเรื่องเลยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้ามีอะไรใหม่ๆนะครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ